ไทย น็อตเหลือน็อตเกินหมดลูกพี่
ใส่มัน
ฮะไทย พิสูจน์ป่ะ
มันที่ไปเทียบบ้าไปเครื่องกระป๋องหมดนี่
เออเครื่องกระป๋อง
นะจะไป
อ่ะ
ได้หรอวะ
เอ้
ฮะ
เอา
นี่อ้าวคือคุ้มหลายคนเด้อ มาห้อยมันที่ทะลุได้ลูกพี่
ลูกน้องมันกัน
เห็นปะ
นั่นเห็นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อ่ามึง
ไปเลย
แต่เขาไม่ชื่ออะไรรอบนี้นี่คำตอบเขาวางเลยนี่
เดี๋ยวค่อยๆยันยันหัวลูกสูบมายันไว้ยันไว้
อ่ะยังมาให้กูส้ม
จะไปเหนือลูกพี่ได้ยังไง
โยปากกันนะมันกับว่านั่นเนาะ
ลูกน้องสองคน
มันสองละนางอยู่มันอีโดนบ่ทำร้ายให้น่ะ
เออต้องหอดมือลูกพี่โอ้ใส่ดุงน้อง
มันจะไปเหนือกว่าลูกพี่ได้ไงของแค่นี้
ให้ลูกน้องเปลือก
ใส่ดุงน้องเปลืองนั่นลูกพี่ต้องเครื่องกระป๋องนี่โอ้ยตาย
นี่แค่เครื่องกระป๋องแล้วเนี่ย
อ่าเลย
ตาติดมาแล้วเนาะพี่เนาะ